ตอนที่ หกสิบเจ็ด พลังของผังวิญญาณธาตุแสง ก็เป็นดังที่ทุกคนคาดการณ์เย่เสินเหล่ยไม่คิดสู้ในรอบนี้ ด้วยเหตุนี้ชินหยุนจึงเลื่อนขึ้นเป็นอันดับสี่ ถัดจากนั้นเขาจึงท้าเมิ่งเฟยหลิงซึ่งเป็นอันดับสามประลอง ทุกผู้คนล้วนคาดหวังศึกครั้งนี้ เมิ่งเฟยหลิงกลับกระทำผิดคาด นางไม่สู้และยอมรับความพ่ายแพ้ นางกล่าวว่า นางต้องการให้นักล่ามังกรอยู่ในสภาพดีพร้อมเพื่อท้าประลองบุคคลอันดับสองอย่างเชี่ยวหลาง เหตุผลก็เพราะหากนักล่ามังกรสามารถจัดการเชี่ยวหลางผู้อยู่อันดับสองได้ เช่นนั้นพละกำลังระดับนั้นย่อมไม่ใช่สิ่งที่นางสามารถรับมือได้โดยง่าย หากนางประลองยุทธที่ตรงนี้จะมากจะน้อยก็ต้องได้รับบาดเจ็บ ยอมแพ้เสียแต่แรกเพื่อสู้ทีหลังยังไม่สายสำหรับนาง นอกจากนี้อันดับสองอย่างเชี่ยวหลางจะยังไงก็ต้องต่อสู้กับนักล่ามังกร หากอีกฝ่ายพ่ายแพ้ นางก็ค่อยท้าประลองอีกฝ่ายช่วงบาดเจ็บก็เป็นเรื่องง่ายดายยิ่งแล้ว หลายคนต่างอดไม่ได้ที่จะชื่นชมสติปัญญาอันปราดเปรื่องของนาง นางสารเลวนี่วางแผนชั่วช้านัก เชี่ยวหลางผู้อยู่บนห้องรับรองแขกพิเศษถึงกับต้องกราดเกรี้ยว เขาคิดว่าเมิ่งเฟยหลิงจะช่วยสกัดชายหน้ากากไว้ ที่เขาไม่คิดเลยก็คือเมิ่งเฟยหลิงจะปล่อยอีกฝ่ายผ่านมาทั้งสภาพสมบูรณ์ แน่นอนว่าเมิ่งเฟยหลิงทราบว่านักล่ามังกรก็คือฉินหยุน ดังนั้นนางจึงเลือกไม่สู้ เป็นเพราะนางมั่นใจยิ่งในพละกำลังที่ฉินหยุนครอบครอง หลังชินหยุนเลื่อนขึ้นเป็นอันดับสาม เขาจึงท้าประลองเชี่ยวหลางซึ่งอยู่อันดับสองในทันที ตอนนี้ในที่สุดทุกคนก็เริ่มรู้สึกวางใจได้ ก่อนหน้าพวกเขาคาดหวังมาโดยตลอด ในที่สุดตอนนี้ก็จะได้ดูการต่อสู้ของจริงกันเสียที ชินหยุนท้าประลองและชนะมาแล้วสองครั้งโดยไม่ต้องสู้ ครั้งนี้เขาต้องสู้กับเชี่ยวหลางแน่นอนแล้ว การประลองนัดนี้นับว่าคุ้มค่าแก่การคาดหวังตั้งตารอ หลังจากชินหยุนส่งคำท้าประลองถึงเชี่ยวหลาง เชี่ยวหลางก็ตอบรับภายในหนึ่งชั่วโมง ภายในโรงฝึกมังกรซ่อนเร้น ทุกคนตอนนี้ต่างคาดหวัง พวกเขากำลังพูดคุยเสียงดังอึกทึก นี่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาก็อารมณ์เดือดพล่านต้องการรับชมศึกนี้มากเพียงใด เชี่ยวหลางสวมใส่ชุดเกราะสีแดงทองคำ ทั้งยังขี่ราชสีห์เหมันสีขาวค่อยๆเดินย่างออกจากประตู ลำพังเพียงออร่าตอนนี้มันก็มากพอให้สะกดข่มชินยุนเอาไว้ได้ ผู้คนต่างคิด หากเป็นตนที่ต้องเผชิญหน้ากับราชสีห์เหมันของเชี่ยวหลาง พวกเขาคงไม่มีทางชนะได้แน่ นี่ยังไม่กล่าวถึงตัวเชี่ยวหลางเองที่อยู่ขอบเขตกายวรยุทธ์ระดับที่หก เชี่ยวหลางครอบครองเส้นวิญญาณสี่ตะวัน ทั้งยังมีวิญญาณยุทธดาบระดับแพลทินัม ข้อได้เปรียบใหญ่หลวงที่สุดของเขาก็คือวิญญาณยุทธดาบที่สามารถปล่อยปราณดาบรุนแรงยิ่งออกมาได้ หลังผสมผสานกับอาวุธวิญญาณครึ่งขั้น มันจะมีศักยภาพทัดเทียมกับอาวุธวิญญาณที่แท้จริง โฮ ราชสีห์เหมันคำรามบนหลังนั้นพาร่างของเชี่ยวหลางกระโดดขึ้นลานประลอง เป็นผลให้ทั่วทั้งลานประลองสั่นไหวระดับหนึ่ง ได้ยินมาว่าอาจารย์จากสถาบันยุทธระดับเสวียนมาที่นี่เพื่อสังเกตการณ์ คิดว่าตอนนี้น่าจะหลบซ่อนตัวอยู่ในเงามืด ฉินเฟิงพ่ายแพ้อนาถเกินไป ชายหน้ากากนั่นดึงดูดความสนใจของสถาบันยุทธระดับเสวียนได้ไม่ใช่น้อย การประลองยุทธมังกรซ่อนเร้นนี้ก็จัดขึ้นเพื่อนักเรียนที่เข้าร่วมสถาบันยุทธระดับเสวียนอยู่แล้ว ตอนนี้กลับโดนชายหน้ากากทำพัง เป็นผลให้พวกเขาต้องมารับชมเรื่องราว หากคนผู้หนึ่งสามารถรักษาอันดับหนึ่งของเทียบอันดับมังกรซ่อนเร้น คนผู้นั้นจะได้รับหญ้าหัวใจลึกล้ำ หญ้าหัวใจลึกล้ำจะทำให้ผู้ฝึกตนสามารถฝึกฝนวิถีหัวใจเหลืองดำอันทรงพลังได้ มันถูกกล่าวว่าเป็นโอสถระดับลึกล้ำเหนือยิ่งกว่าโอสถวิญญาณ ตามข่าวลือ หญ้าหัวใจลึกล้ำนี้ถูกบ่มเพาะโดยสถาบันยุทธระดับเสวียนทั้งสาม หากมันถูกบุคคลภายนอกนำไปครอบครอง เช่นนั้นก็เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่หลวงแล้ว เชี่ยวหลางกำลังมองต่ำไปยังฉินหยุนด้วยท่าทีเย็นเยือกและอหังการ น้ำเสียงหัวเราะเย้ยหยันกล่าวด้วยความรังเกียจ เจ้าสมควรอยู่เพียงแค่อันดับสาม ถึงกับท้าข้าประลอง เจ้าแสวงหาปัญหาโดยแท้ หากเจ้าแพ้ เจ้าก็ต้องกลายเป็นอาหารสัตว์ น้ำเสียงไม่แยแสเช่นนี้คล้ายไม่เคยมีผู้ใดควรค่าในสายตาเขา ทุกคนต่างคิดว่าคำพูดนี้ไม่ใช่การล้อเล่น อย่างไรแล้วเขาก็ครอบครองสัตว์ปีศาจระดับที่เจ็ด ทั้งยังมีพรสวรรค์ที่ล้ำเลิศนัก ราชสีห์เหมันคำรามร้องดังออร่าเย็นเยือกจากตัวมันแผ่กระจายขณะเผยฟันคมกริบชวนสะพรึง ดวงตาคู่นั้นของมันเปี่ยมด้วยความโหดเหี้ยมคิดอยากเข้าขย้ำชินหยุนแทบทันที เริ่มได้หลังกรรมการประกาศจบคำ ชินหยุนก็พลันนำค้อนหลอมออกมา เชี่ยวหลางกระโดดลงจากหลังราชสีห์ขณะชักดาบออก ราชสีห์เหมันพลันพุ่งตัวไปด้านข้างทั้งยังอ้าปากกว้าง มันพ่นเอากระแสเย็นเยือกที่พร้อมทิ่มแทงราวดาบน้ำแข็งใส่ชินหยุน ทุกผู้คนต่างอดไม่ได้ที่จะต้องสูดอากาศเย็นเยือกนี้เข้าไป สิ่งนี้คือดาบน้ำแข็งกำลังภายใน สัตว์ปีศาจระดับเจ็ดก็เหมือนกายวรยุทธ์ระดับที่เจ็ด พวกมันสามารถใช้กำลังภายในได้ ชินหยุนตอนนี้มีสภาพเป็นหนึ่งสู้สอง นับว่าไม่ยุติธรรมนักแต่ก็ไม่มีทางเลี่ยงที่เขาต้องเผชิญหน้าคือความจริง ดาบน้ำแข็งซึ่งพ่นออกจากปากของราชสีห์เหมันพลันโดนชินหยุนโต้กลับด้วยเปลวเพลิง และที่น่าหวั่นเกรงที่สุดคือเชี่ยวหลางพลันจ้วงแทงรวมเป็นหนึ่งแอบแฝงมาพร้อมกับดาบนี้ เป้าหมายของปลายดาบคือคอของชินหยุน เขารู้สึกถึงแรงสะกดข่มจากปลายดาบที่พร้อมจะแทงทะลุลำคอ กระทั่งน้ำลายตอนนี้ยังยากกลืนลง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ